นังนิธิตัง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย โยม อุ้มผ้าไตรเนี่ย แล้วก็เปิด ให้ แม่เนื่องอุ้มกับน้อยลงมาตรงกลางลุกมาตรงกลาง
ตั้งสติ
พร้อมๆกัน
ทานของข้าพเจ้า
เอามาเป็นกัน
ทานของข้าพเจ้า
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระสงฆ์
ขอบูชาพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบพระศรีอาน
ขอให้พบพระศรีอาน
ในอนาคตการเบื้องหน้านี้
ในอนาคตการเบื้องหน้านี้
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะขยาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะทินังอัฏฐละตุ
กะทินังอัฏฐละตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แต่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
และเมื่อรับแล้ว
ขอการใช้กฐินด้วยผ้านี้
ขอการถวายกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ป้าเนื่องป้าน้อยเดินมา แล้วก็ตามมานะ ตามป้าเนื่องป้าน้อยมาโยมก็ตามเข้าตามลำดับ ป้าคำสร้อย ตามมา ตามมา วางไว้ วางไว้ วางเลย วางไว้ แล้วกลับไปนั่งที่ตอนนี้ยังไม่